มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้จะพาแฟนๆ ไปบุกอีเวนต์งานใหญ่ของ iQIYI ที่ล่าสุดมีการเปิด line up ของปีหน้า 2026 ที่จะได้ชมกัน บอกเลยว่าซีรีส์วายอัดแน่นกันแบบจุใจ เหล่านักแสดงและศิลปินต่างค่ายขนทัพกันมาเพียบ ทั้งค่าย GMMTV ค่ายดูมันดิ และยังมีเจฟซาเตอร์ และแต่ละคนจะมีประเด็นฮอตแรงๆอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับผมจริง ๆ ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่แล้วก็ผมว่าน่าจะประมาณ 80%แล้ว แล้วก็ดนตรีอะไรเรา arrange ใหม่ แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ มาให้ได้ดูแน่นอน แต่ว่ายังมีความเป็นไทยอยู่ใช่ผมว่ามันเป็นโชว์ที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะในแต่ละรอบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสิ่งที่ดีๆ มารวมๆกันไว้แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่ากี่เพลงแล้วก็เป็นแบบไหน ผมว่ามีความเป็นไทยและมีความเป็นสากล เพราะว่าอยากให้มันจริงๆมันอยากให้เข้าถึงทุกๆทุกๆคนอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆคือจริงๆเราใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเราจัดที่ไทยเนาะเราเป็นคนไทยเป็นศิลปินไทย แต่เราอยากให้ความเป็นสากลเนี่ยมันคือเป็นการให้เกียรติกับนางงามทุกคนเนาะที่เขาเข้ามาแข่งที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยก็อยากต้อนรับเขาให้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงมันได้ง่าย ๆด้วยครับจริงๆเขาแล้วแต่เราเลย <laughs> เขาก็แต่ว่าเขาแค่บอกว่าแต่ละโชว์มันจะเป็นประมาณไหนหมายถึงว่า เราจะมี element อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราไปจัดการโชว์ของเราเอง ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็จะมีพี่ที่เป็นเหมือนทีมโชว์ไดเขาเข้ามาดูด้วยเฉพาะแล้วเขาก็จะหยิบเพลงของเราไปทำจัดการใหม่ในบนเวทีว่าอะไรเราแค่จัดการแค่ส่วนเพลงเฉยๆครับไปดูมาไปดูมาไปดูของหลายๆคนไปดูของเนโยมาไปดูของใครหลายๆคนแล้วก็ไปดูของ ที่เป็นแบบศิลปินฝั่งลาตินอเมริกามาด้วยใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ชอบความหลากหลายที่ทุกคนก็ใส่ความเป็นประเทศในโซนนั้นของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยครับก็รอดูครับคือผมเป็นคนที่เวลาถ้าสมมติกดดันเราจะทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยจะมีวิธีคิดที่แบบไม่กดดันดีกว่าอะไรเงี้ยเออใช่ joy ๆคือผมว่า ความกดดันมันก็ดีมันก็ push เราแต่ว่าสำหรับผมอะผมจะใช้มันเป็นแรง drive มากกว่าว่าทำยังไงมันดี แต่ว่าไม่เชิงกดดันขนาดนั้นเลยแต่อยากทำให้มันดีตั้งใจทำแบบสุดความสามารถมากกว่าใช่เพราะเราดูมาตั้งแต่เด็กด้วย ใช่ ใช่เราก็จริง ๆประกวดด้วยเฮ้ยยังไม่ประกวดด้วย แต่ว่าเห็นแบบพี่ๆแบบประกวดหลายคนไงเห็นหลาย ๆ รุ่นไงแล้วก็ผมรู้สึกโอ้โห แต่ละคนคือแบบว่าเออมัน deserve อะคำว่า Miss Universe ศักดิ์สิทธิ์นะเออผมรู้สึกว่า แบบกัดความขลังขนาดเนี้ยแล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งผมว่ามันโหมัน one in a lifetime feel เหมือนเป็นนักกีฬาประเทศไทย
ใช่เป็นตัวแทนประเทศ
ครับก็ครับผมก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์แล้วกัน อ๋อใช่เพราะว่าผมมาเห็นตอนที่โชว์อ่ะเขาเหมือนแบบว่าส่องแฟลชกันเป็นวง แล้วก็ใช่เป็นสัญญาณผมก็เลยแบบเพราะปีที่แล้วก็มีคนเป็นลมในคอนเสิร์ตผมที่ Festival Monster เหมือนกัน ใช่ปีนี้ก็มีอีกอาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าเหมือนคนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าคือเขาก็ออกไปอย่างสวัสดิภาพนะครับเขาเดินออกไปได้มันเหมือนเป็นแบบอาการช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยอ๋อผมว่าชีวิตคนสำคัญกว่างานที่ทำเพราะว่าเพลงเราเริ่มใหม่เมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วอ่ะเออชีวิตคนมันน่าจะอะไรที่urgent กว่า ผมเป็นคนที่จะรับพลังจากคนดู เพราะฉะนั้นจะมองตลอด จะไม่ค่อยแบบมองอย่างอื่นอะไรเงี้ยจะมองคนดูตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลาอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปเห็นบ่อยอะไรเงี้ยเออครับผม Chef in Crime ซึ่งเป็นการรับบทบาทครั้งแรกในฐานะที่เป็นเชฟ สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย คือ skill คือติดลบอะทำได้แค่ลาบทูน่าเท่านั้น ใช่ <laughs> กับบะหมี่กึ่งทำได้แค่สองอย่าง แต่ว่าต้องมาแบบ train ใหม่อะไรเงี้ย ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับนิชาด้วย แล้วก็พี่พลอยอะไรเงี้ยในซีรีส์ที่เหมือนเขาตั้งใจทำมาก ผมรู้สึกผมชอบตรงที่ว่า อย่างที่รู้คือเวลาผมน้อยมาก ผมก็จะแบบเลือกซีรีส์ที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบในบทเขาเสนอบทมาผมก็รู้สึกว่าบทนี้มันไปชนะเลิศอะไรสักอย่างของเขามาอะไรเงี้ยแล้วก็บทมันน่าสนใจไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คือการเอาอาชญากรรมมาผสมกับเรื่องของอาหารเออแล้วการไขคดีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เพิ่งปล่อย pilot มาเมื่อวาน แต่ว่าเริ่มถ่ายจริงน่าจะเดือนกุมภาต้องเป็นเลยต้องคือมีพี่ ที่เขาเป็นเชฟตัวจริงๆอ่ะเขามาเวิร์กช็อปเราตั้งแต่วิธีการผัดวิธีการ รับมีดวิธีการจับมีดอะไรเงี้ยต่างๆ เพื่อให้มันดูเป็นเชฟมากที่สุด ถึงแม้ความจริงเราจะไม่ใช่เลยก็ตาม พอได้แล่ปลาได้อยู่ แต่เปิดแก๊สอาจจะยังไม่ค่อยเป็น This is Thailand you know ปลาทู ปลาทู is okay อร่อย ชิมแล้วครับผมก็ฝีมือไม่ห่างจากเชฟมาก เพราะว่าจริงๆเราทำ10%เชฟทำ90%มีฝึกข้อมือนิดนึงเพราะว่าต้องใช้มีดต้องใช้แบบว่ากระทะต่างๆอะไรเงี้ยต้องไปฝึกต้องฝึกกระทะที่ต้องพลิ้วประมาณหนึ่ง มีน้ำมันกระเด็นอ่ะเออแบบตอนไปทำอ่ะแล้วก็โอ๊ยโอ๊ย พี่เขาเหมือนไม่มีหนังครับเหมือนเป็นหินนะฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่เผลอๆเอาน้ำมันมาแตะหน้าด้วยมั้งหรือว่ายังไง สนุกดีครับนิชาเป็นคน professional ดี แล้วก็เหมือนเราไม่ค่อยต้องจูนอะไรมาก จริงๆ เรามีเวิร์กช็อปแค่ครั้งหนึ่งก่อนที่เราถ่าย pilot แต่ว่าเหมือนแบบเคมีมันค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ยเวลาที่เล่นเราก็ปรับจูนแล้วก็หากันไป แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆ
อ่ะเดือนหน้าแหละใช่ใช่ใช่เพราะมันก็เหลือ
อุ้ยไวมาก จริงเหรอ
อยู่เดือนเดียวแล้วนะฮะใช่ไหม
ไวมากไว
ใช่ก็คือเหลือเอ้ยอะไรวะ <laughs> ก็คือเดือนหน้าครับธันวาคมนี้พบเธอก็กำลังจะมาแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างฮะกับ พอเจอตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ โอ้ถ้าเอาแบบเร็วๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยเรื่องของแบบว่าฟ้าฝนอากาศ บางทีแบบว่าไปถ่ายเงี้ยด้วยความที่setting เป็นย้อน
อืม
เป็นอยุธยาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเสียงฝนหรืออะไรพอฝนมันตกหนักมันก็ถ่ายไม่ได้หรือว่าน้ำท่วมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงครับในการถ่าย
รักสุดใจนายแฟนบอยครับผมหรือว่า Mister Fanboy ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือน้องอูกับน้องเฟย์ก็คือต้องรีบไปทำงานก่อนก็เลยทิ้งผมเป็นตัวแทนไว้
สุดยอด
เหลือคนเดียวเลยตอนนี้เราเป็นตัวแทนโปรเจกต์
เหงา
ใช่ครับ
คนเดียวเลย
เลย
ผมก็นายนะครับผมก็วันนี้ก็มาออกงานแทนเติร์ดกับว่าน
เป็นไงบ้างทำแบบพี่เจมโปรเจกต์นี้
ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเริ่มถ่ายทำภายในปีหน้าครับผมบางบทหรือว่าบางซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบถ้าเป็นเรากันเองเงี้ยเราก็จะแบบรู้ๆกันแต่ว่าแบบเราก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่หลังกล้องอ่ะได้รับรู้ในบางอย่างบ้างในทางที่แบบจริงๆอ่ะ ผมอะรู้สึกว่าแบบ ทุกๆอาชีพมันก็จะมีดีและไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมใช่มันก็จะมีแบบด้านขาวกับด้านดำอะไรเงี้ยใช่ครับ
น้องนักยังคู่คุณแม็กเหมือนเดิมไหม
ครับ ของนัทยังคู่กันอยู่ครับผม ไม่เคยทิ้งกันครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ขวัญของบ้านดมดแล้วตอนนี้เพราะว่าอาวุโสสุดเลยครับผมในเรื่องของการอยู่นานแต่ถ้าในเรื่องของอายุก็
เรียกว่าอยู่นานกว่าคนอื่นๆแล้วกันครับ
ครับผม ที่สามของเธอนะครับ Your Third Series ก็จะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามเลยเป็นคนต้นเหตุครับคือเขาว่าอกหักแล้วเขาก็หนีไปเขาเรียกว่าพักใจที่เกาะพะงันครับส่วนนัทอะเป็นเลขาของคุณสิบเป็นพี่น้องของพี่แม็ก
พี่ชายผม ใช่ครับ
ชื่อแจมครับได้รับมอบหมายให้ไปตามคุณสามกลับมาเพื่อร่วมงานแต่งงานของเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเครือญาติของอดิศรกรุ๊ปครับผม
ครับ ชุดเชิ้ตก็อาจจะไม่ต้องพกไปเยอะครับ
เออ
เพราะอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับผม
เออ
หมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรที่แบบอยู่กรุงเทพก็อาจจะใส่ชุดชิลๆตามแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับ
อ่า อ่าใช่มัน ผมว่าอันนี้ใหม่มากเนาะ
อันนี้เป็น character จะเป็น feel แบบว่า เป็น feel แบบ comedy ครับแล้วก็
อืม
พอที่ผ่านมาดราม่าหลายเรื่องมากๆครับแล้วก็อัน่นี้เป็น
ใช
comedy แล้วก็มีความเบียวนิดนึงฮะคิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
คือแบบว่าเหมือน character ของพวกเราในเรื่องเก่าๆครับมันจะมีความแบบห่างตัวตนจากพวกเรานิดนึงแต่ว่าพอมันเป็นที่สามของเธอเหมือนเราได้กลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นครับผม
วันนี้เรามาคนเดียวครับ เพราะว่าวันนี้น้องติดธุระ จริงๆน้องมาแล้วครับ แต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปทำธุระต่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์แหละครับ ก็ตัวน้องเองจะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อชอบคุณ ก็จะมีแฟนเก่าทำยูทูบเบอร์มาด้วยกัน แล้ววันหนึ่งก็แบบเลิกกันไป แล้วเขาก็เอาช่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เป็นคนคนนั้นที่ไปสมัครเป็นตากล้องที่จะไปช่วยให้เขาแบบ success ในเรื่องนี้ ใช่ครับกับเขมจิรา Special ใช่ไหมครับ
อืม อ่า
คืออะไรนะฮะ
ใช่ ใช่
เขมจิราครับเขมจิราก็
อ่า
EP Special ก็ปีหน้าปีหน้าครับผม แต่ว่าเราก็ยังก็กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ว่า
อืม
ถ่ายจบยังตอนเนี้ย
ตอนนี้ไปได้ 7 EP แล้วครับ
อุ้ย
ถ่ายไวมาก
ได้ไวมากไวมาก
อ่าหู
ฮะ78มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเป็นละครแนวตั้งฮะ
ใช่
ชอบเลย
บ้าง
ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
ครับง่าย
ผมอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยทำไมไม่มาเนี่ยสามคนนะผมงงมากเลย
อืม
ผมก็อยากแต่งเหมือนกันครับ
เฮ้ย
หรือว่าชีวิตจริง
ในเรื่องถ้าเป็นไปได้ เราก็อยากให้ตัวละครแบบว่ามีความสุขมี part ในการใช้ชีวิตครอบครัวใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้นปีเรามีคอนเสิร์ตเขมจิรา
วันนี้พี่โทติดภารกิจเหมือนกันมาแล้วแต่ว่าไปแล้วครับ ก็
ไม่เป็นไรเราอยู่
หมายถึงว่าไปทำงาน
เอาไป
โอ้ใจไม่ดีเลย
Unknown Lover ครับเขาชื่ออันวา เป็น Original by iQIYI เหมือนกัน เพิ่งรู้เหมือนกัน
ได้ไหมเห็นไหม
มารู้ที่งาน
มารู้เมื่อกี้นี่แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่ดีได้ขึ้นไปก่อนคนอื่นก็แบบเอ้าทำไมกล้องไปคนเดียว จริงๆก็อยากพูดแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้อะไร
ใช่
เพราะแบบว่ามันยังแบบ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันครับ ก็อยากฝากให้ทุกคนรอคอยดีกว่า เพราะว่า แบบปีหน้าก็จะเรียนจบแล้วครับ ก็จะตั้งใจกับ
ไปเรื่องเรียนซะแล้ว
หมายถึงปีหน้าเราเรียนจบ
เรียนจบก็จะได้มีแบบ
ปีหน้า
ลุย
กล้องจีโร่จะเรียนจบแล้วครับ
ได้ลุยงานเต็มที่
เป็นนักแสดงต่อก่อนไม่อยากเป็นวิศวะ ยังไม่อยากเป็นเท่าไหร่เดี๋ยว
รอนะคะ
อ๋อแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ครับครับครับ
ในส่วนของค่าตัวและคอนเทนต์พวกเราแชร์กันเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็ขอบคุณที่รับส่งกันเร็วมาก
ครับครับ
อันนี้สัมภาษณ์ยังคะ
สัมภาษณ์ยังเนี่ยอ๋อ
สำหรับโปรเจกต์ Running Man ในประเทศไทยเป็นยังไงครับ
ครับ
เอาพี่ก่อนเลยกัน
อ๋อ ก็ผมว่าใครก็รู้จัก Running Man เนาะ แล้วก็คนก็จะพูดว่าอยากให้มี Running Man Thailand ก็วันนี้มีแล้ว ทางเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้เป็นหนึ่งใน member ของ IP ที่ถือว่าระดับโลกฮะสำหรับ Running Man ครับ ส่วนคุณเตเขาจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะครับ
คุณเตมาเลยความรู้สึกได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คุณเต
ตอนแรกไม่รู้เลย ตอนแรกคือเหมือนจะไม่ได้มาวันนี้ด้วยซ้ำแต่ว่า
คุณอย่าหยิบ
อย่าไปหยิบไมค์เขา พูดทั่วๆคุณพูดทั่ว
เตพูดเฉยๆลูก
ครับ นี่ก็เหมือนผมอะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆเป็นมักเกิลในวงการนี้คือยังไม่เคยได้ดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อิงเป็นคนโทรบอกว่าพี่รับไหม ถ้าพี่รับน้องรับ ก็เลยบอกว่าเอ้ยรับสิแต่ในใจคือแบบมึงไม่รับกูก็รับ อันนี้คือในใจนะแต่นอกใจบอกเอ้ยนอกใจบอกรับด้วยกันเลยอิงพี่จะได้มีเพื่อน
ครับ
พอรับแล้วไปย้อนดูเลยไหมไปแอบดูเลยไหม
อะไรนะครับ
พอรับแล้วไปดูไหมว่า
ยังเลยครับยังเลยเมื่อกี้ถามทางผู้บริหารแล้วว่าควรดูไหมเขาบอกดูหน่อย ไม่รู้เขาหมายความว่าประชดประชันหรือเปล่าเขาบอกดูหน่อย
ใช่เขาบอกดูหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อย
ดูหน่อยเถอะ
แต่เจฟดูอยู่แล้วนี่
อ๋อ
ส่งกันแบบ
อยู่
มันพี่เจฟไม่ปล่อยสักโอกาสเลย
ใช่ใช่คือจริง ๆ แบบว่า
อย่าเหยียบไปครับ
เอาขอโทษครับ เอาเลยเหรอรายการยังไม่เริ่มเลยนะ คือผมจริงผมดูอยู่แล้ว แต่ว่าคือแบบ จริงๆอะตอนที่เขาบอกว่าเฮ้ยอาจจะมีคนประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะเพราะว่าทุกคนอะเรารู้จักหมดเลย แล้วก็แบบแต่ว่าอยากถามอย่างหนึ่งคือเขา match คิวยังไงให้ได้7คนนี้มาเพราะว่าแต่ละคนนี่คือแบบว่าคิวมันยุ่งมากอะไรเงี้ยโดยแบบอย่างพี่เผือกเงี้ยเขากันคิวหน้าหลังเลยนะเพราะเขาเริ่มอายุมากแล้วด้วย ใช่
เป็นเรื่องของวัย
ระยะเวลาในการ recover
คิดว่าการถ่ายทำน่าจะเป็นที่ green screen นะครับผมแยกกันมาถ่ายแต่ว่าเหมือนหนังมาเวลอะครับ
อ๋อเราไม่ต้องมาพร้อมกันเหรอ
อาจจะไม่
ซ้อนกัน
อันนี้รายการเป็นเกี่ยวกับอะไรคะเนื้อหาขอโทษ
นี่เป็นการแข่งใน Running Man
RUNNING Man
ไม่เคยดูเหรอครับ
เคยดูดิ
อ๋อ
ได้สไตล์รายการ
ตอนแรกอะคนเห็น cast เราคนเข้าใจว่าเป็นประกวดร้องเพลง
ฮะ เหรอ
ใช่
ร้องเพลงได้ทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้าอู่แล้ว
ต้าอู่ล่ะต้าอู่ล่ะ
เราเลยแหละ
เรามาร่วมโปรเจกต์นี้
ก็ดีใจดีใจครับเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับเรารู้อยู่แล้วว่าคอนเซ็ปต์รายการเป็นประมาณไหนเหมือนที่พี่เจฟบอก ก็ดีใจคิดแค่คิดว่าเอ้ยถ้าได้ทำงานไปด้วย แล้วก็มันมีวันที่แบบเราได้ไปลุยไปเที่ยวไปอะไรด้วยตามที่มันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยได้แข่งขัน
เที่ยวไม่มี
จริงเหรอ
มันจะไอ้ลุยอะมี
ไม่ใช่ work and travel
ไม่ผมคิดแบบนั้นไงผมคิดว่ามันเป็น work and travel จริง
ไม่ travel
มันอาจจะไม่ได้ travel เท่าไหร่มันอาจจะทรมานนิดนึง
วงการไม่ได้ใจดีขนาดนั้นวงการบันเทิงไม่ได้ใจดี
ตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเลย
ยัง
ทุกเทปนี่เราคิดว่า casting แต่ละคนจะมาครบไหมคะหรือมันจะมีหายไปบ้าง
อ่ะมีแน่นอนแล้ว EP 2ครับ
เอาหรอ
EP แรกมันควรครบนะ
EP แรกครบ EP 2ผมรู้แล้ว
แม่คอนเซ็ปต์ก็คืออย่าหยุดวิ่งก็คือวิ่งงานนั่นแหละ ก็วิ่งงานกันนั่นแหละ
ก็อิงบอกไว้ว่าถ้าสมมติว่าเล่นเกมแล้ว คิ้วอิงหายไปข้างนึงอิงจะออกเลย
ใช่
เพราะว่าไม่ได้จริง
ครับ
ถ้าว่าเรามันจะมีความต่างจากต้นฉบับยังไง
ผมบอกว่าแค่ character ก็ต่างอะพี่เพราะว่าจริงต้นฉบับเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีไม่ได้แปลว่าพวกเราจะไม่ดีนะผมว่าเดี๋ยวมันจะคนพัฒนาไปเรื่อยในซีซั่นที่2 3 4แล้ว
ในทางที่ดีนะ
ในทางที่ดีด้วยเพราะว่าเราก็กะว่าอยากให้มันมีสัก10 ปีแล้วกินยาวเหมือนกัน
ฉลาด
ในส่วนของเรื่องการเงินละ
ปีสุขภาพไหวไหม
คือไหวครับอุ้ยผมอาจจะยังไหวครับ
แล้วพี่ใช้ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
แต่ว่าในส่วนของหลังบ้านอาจจะแบบสมมติไม่โปรเท่าไหร่แต่พวกเราด้วยความที่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวข้างหน้าจะพยายามแสดงให้แบบรักกันมากที่สุด
คือในรายการมันต้องมีหลาย character มันมีคนไหวบ้างไม่ไหวบ้างมารวมๆกันใช่เดี๋ยวผมรับผิดชอบส่วนไม่ไหวเอง ใช่ใช่ นั่นสิฮะ เราจะอยู่กันครบไหม
หมายถึงว่ายังมีชีวิตรอด
หมายถึงทางกายภาพหรือทางความสัมพันธ์ครับ มันมีสองหมวดหมู่นะ
มีสองอย่าง
อันนั้นคู่
จริงๆผมเป็นผู้ใหญ่น้องๆเขาควรให้ความเกรงใจผมอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
อะไรที่ดูจะจัดการง่ายเราอาจจะรวมกันจัดการก่อน
อิงแหละ
จริงๆลึกๆผมแบบผมดู variety มาค่อนข้างเยอะเราเล็งมาแล้วว่าผมขออยู่แบบเป็นแบบข้างขาพี่เต เพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้เอาชนะ
เป็นบอส
ใช่
ไม่ขี้เอาชนะแต่เอาชนะความชนะไม่เคยเอาเราเลย
แต่จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่ชนะจะดีใจแต่เมื่อไหร่ที่แพ้เราจะขำพี่เตก่อนเราไม่อายอยู่แล้ว ใช่เราเลยขอแบบว่าถ้าเป็นไม่ได้ขออยู่ข้างขาพี่เต
อ๋อ
ดูเขาชนะแล้วพ่ายแพ้
พูดเหมือนเป็นเพื่อนแต่ไม่เป็นศัตรู
ไม่แต่ว่าผมอยากอยู่ข้างพี่เตจริงๆ
ซึ่งอันนี้น่ากลัวกว่าศัตรูจริงนะเขาเป็นมิตรที่รอซ้ำเติม
เจเนกว่ารายการนี้มันไว้ใจใครได้บ้าง
ไม่น่าดูจากหน้าตาแต่ละคนก็ไม่น่าได้ ใช่
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่พี่เผือกอย่างเงี้ย
นี่ใช่ไหมไว้ใจได้
เขาเป็นพ่อคนด้วย
เขา
ไม่ทำอะไรที่
เขาหักหลังเรา
ใช่เพราะเผื่อลูกเขาดูอ่ะนึกออกปะลูกจะดูพ่อนึกออกปะ
เฮ้ยพ่อขี้โกง
อะไรอย่างเงี้ย
สอนลูกยังไง
ใช่
เนี่ยดูมันดิเล่นจุดอ่อนเราเนี่ยพวกนี้
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเชิญด้วยเขาแบบว่าเขาให้ความรู้ด้วย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันต้องมี
ใช่ผมจะเล่นเกมอย่างยุติธรรมที่สุดแล้วกัน
คือถ้ามันไม่มีความยุติธรรมคือพี่เผือกนี่ในวงการเราคือจบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นกลางที่สุดแล้วที่ผ่านมาก็รับบทบาทเป็นคนดีมาตลอดอยู่แล้วก็น่าจะเหมาะกับกิจกรรมนี้
รับมือน้องๆได้ไหม
อุ้ย เนี่ยแต่ละคนมันดูไม่มีอะไรเลยดูเป็นคนปกติมาก
อย่างนู้นนิวกับอิงมาเป็นไงนู้นนิวกับอิงมาเป็นไง
นูนิวกับอิงผมว่าผมสงสารนูนิวกับอิงนะเหมือนเขาหลงมาในเนี่ย
จริงๆแต่ว่าไม่นะนูนิวอ่ะเป็นคนที่ดูแบบ feel หวานใช่ป่ะแต่เขาเป็นหวานแบบเขามี aftertaste อื่นด้วย
มีซ่อน
เขาเป็นคนสามารถพูดคำอะไรที่มันรุนแรงได้โดยที่มันไม่รุนแรง
ใช่ใช่
แล้วก็ยิ้มยิ้มให้เรา
ไม่แต่เขาเตือนพวกเราเองเลยนะว่าอะไรนะว่าอย่าประมาทเขาไม่ใช่สุดเขาร้ายก็
เขาร้าย
คิดเลย
แล้วเขาก็ยิ้ม
ใช่
ผมว่าตัวผมเองนี่แหละ
กลัวตัวเองระแวงตัวเองเลยเหรอ
สังขารเรานี่แหละ
จากการวิ่งงานของเราเนี่ยเหมือนรู้ว่าเราชอบวิ่งงานไงก็เลยแบบรับมาเป็นหนึ่งใน
Running Man
ใช่ตอนที่ใบเราก็บอกเป็นสิ่งที่เราชอบทำแต่ก็ผมว่าทุกคนก็วิ่งพร้อมๆกัน ก็ไม่น่ามีใครที่เหนื่อยกว่าใคร
ครับ
เดี๋ยวให้เสาหลักการบันเทิงฝาก
ใช้คำว่าเสาหลักเหรอ
ใช่
ตกน้ำมันแล้วด้วยไหมเสานี้
นี่แหละ
ครับครับ ก็IP นี้ผมว่าใครก็รู้จักเนาะ Running Man นะครับแล้วก็วันนี้มันมี Running Man Thailand แล้วก็ดูสมาชิกแต่ละท่านนะครับ ก็ดูมีความรู้แพ้รู้ชนะกันดี ดูมีน้ำใจนักกีฬากันดี คือเขาคัดเอาคนดีๆมาทั้งนั้น โอ้โหไม่มีโกงไม่มีแทงข้างหลังไม่มีหักหลังกันไม่มีแข่งกันด้วยความยุติธรรม แน่ๆก็ให้จับตาพวกอิงนูนิวอะไรละกันเพราะว่าตรงนี้คนดีทั้งนั้น
พวกเรา fair game อยู่แล้ว
fair game fair game fair game fair game
เรามีศักยภาพและความสามารถที่จะพร้อมที่จะชนะโดยใสๆอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ข่าวก็เริ่มแล้ว Running Man แล้วคือเริ่มวิ่งงานด้วยกันที่อิงและนุนิววิ่งงานไป
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
นักวิ่งอันดับหนึ่งคือพี่โอ๊ตจริงๆ
ใช่ส่วนโอ๊ต
วิ่งจนไม่มาเลย
โอ๊ตไม่ได้วิ่งมางานนี้เลยอ่ะใช่วิ่งไปงานอื่นเลยครับครับครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่พี่เผือก
เริ่มได้ดูกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะถ่ายฮะเนี่ย
ตอนบีฟเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าเราอ่ะปีหน้าเรา on วันที่เดือนเท่าไหร่ คือเราบอกไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้
ใช่คิวถ่ายยังไม่ลงตัวเลยฮะตอนนี้
มันจะค่อยๆไปมันจะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
พยายามจองคิวข้ามปี
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าครับครับ
นักแสดงแต่ละคนมาอัปเดตชีวิตต่างๆ พร้อมเคลียร์หลายประเด็นให้หายสงสัย ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามผลงานของทุกคนกันด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ